สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาติดตั้งเกม GTA San Online นะครับผมเซิร์ฟโนนี่นั่นเองนะครับขั้นแรกนะครับผมก็ให้ทุกท่านนะครับดาวน์โหลด 2 แอปนี้มานะครับเสร็จแล้วให้ไปที่แอปสีเขียวๆนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกท่านไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับผมว่าดาวน์โหลดไว้ที่ไหน ส่วนผมดาวน์โหลดไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะกดไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกท่านติดตั้ง APK ไปเลยนะครับก็ติดตั้งง่ายๆนะครับผมติดตั้งไปเลยนะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวรอมันติดตั้งสักครู่นะครับ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดคำว่าเสร็จนะครับห้ามเปิดเด็ดขาดนะครับต่อไปนะครับผมให้เรากดที่คำว่า SAMP Data นั่นเองนะครับกดไปหนึ่งที่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้เลือกตามผมเลยนะครับอันที่4นะครับผมก็เลือกตามนี้เลยเนาะเสร็จแล้วกดคำว่าดาวน์โหลดด้านบนสุดนะครับผมจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับเสร็จแล้วกดไอ้ที่มันเป็นสีเขียวๆนะครับกดไปเลยนะครับ ให้เลือกไปที่คำว่า Android นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้เลือกไปที่ Data นะครับแล้วก็กดวางได้เลยนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับก็เดี๋ยวรอมันแตกไฟล์สักครู่นะครับเดี๋ยวผมมา พาทุกท่านนะครับไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Lite นะครับผมไม่ต้องลง OBB นะครับหลังจากที่เราลง Data เสร็จแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอรอมันแตกไฟล์ก่อนสักครู่นะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับก็ตอนนี้นะครับมันได้ทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับให้ทุกท่านเลื่อนหาที่มันเขียนว่า com.rockstar นะครับผมแล้วก็กดไปที่คำว่าไฟล์เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับผมกดคำว่า SAMP นะครับแล้วเลื่อนหาคำว่า setting ini นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กด ผมจะใช้แอปตัวนี้นะครับผมเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับก็ให้เราทำการกดที่มันเป็นรูปดินสอนะครับผมให้เรากดไปนะครับ ด้านบนทางขวานะครับผมให้เรากดไปเลย นะครับเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะครับผมทุกคน อ๋อโอเคผมแสดงว่ามันติดแล้วนะโอเคครับผมโอเค เสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกท่านลบที่มันเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับผมด้านหน้าของคำว่า name นะครับให้ลบไปแล้วนะครับเสร็จแล้วให้ลบคำว่า unique name ออกนะครับผมแล้วก็ให้ใส่ชื่อตามที่เราต้องการเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เป็นอนัทบิ๊กบ็อกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดเซฟเลยนะครับกดบันทึกเลยเนาะ กด บันทึกไปเลยนะครับ โอเคผมก็เท่านี้เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำคลิปสอนโหลดไปแล้วนะครับ ก็ขอตัดภาพมาที่หน้าจอคอมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดเกิดของเด็กใหม่นั่นเองนะครับ ผมก็เซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนว RP บวก DM นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเด็กใหม่ ส่วนวิ่งไปทางซ้ายนะครับ ผมก็จะเป็นจุดรับของเด็กใหม่นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ผมหรือว่าเป็นเด็กใหม่เท่านั้นนะครับ กด spacebar ไปนะครับ ก็จะทำการรับของเด็กใหม่นั่นเอง ส่วนผมนะครับรับของเด็กใหม่มาแล้วจะไม่สามารถรับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับ มีเงินอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูที่ตู้ ATM ก่อนนะครับ ผมว่ามีเงินหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมขอทับ ATM ก่อนละกันนะครับ อ้าวไม่มีนะครับ ก็ ทับ ATM ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีรถเด็กใหม่ให้ตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถ ขึ้นไป ใช้ได้ฟรีๆนะครับ ผมไม่ใช่รถเช่านะครับ ก็สามารถ ขึ้นไปแล้วก็กดตัว N เพื่อสตาร์ทรถแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีจุดรับ quest ให้นะครับ ผมเห็นแอดมินบอกว่าจะมีจุดรับ quest นะครับ ก็สายทำภารกิจก็จะมี จุดทำภารกิจให้นะครับ ผมจะมีภารกิจผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นภารกิจที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ผมว่าถ้าเราทำสำเร็จจะได้อะไรบ้างเนาะโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นจุดรับ quest นะครับ ผมหรือจุดทำภารกิจของงานถูกกฎหมายนะครับ ผมก็ นะครับ ผมรับ quest ของงานผิดกฎหมายแล้วนะครับ ไม่สามารถรับของถูกกฎหมายได้ ผมต้องไปทำ quest ผิดกฎหมายให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะไปทำ quest ผิดกฎหมายให้ดูก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนละกันนะครับ โอเคครับผมทุกท่านนะครับ ก็ขับมาถึงจุดสีแดงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ให้ทุกท่านนะครับ ลงจากรถ แล้วก็วิ่งเข้าไปที่จุดสีแดงตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการส่งภารกิจ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็จะได้รับเป็นเงินแดงมานะครับ ผมแล้วก็ได้ EXP นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ mod ตัวนี้นะครับ ผมก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว พอดีว่า mod มัน bug นะครับ ผมทุกท่านก็ดูแบบนี้ไปก่อนเนาะโอเคนะครับ ผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเซิร์ฟ โนนี่นะครับ ผมใครที่สายทำ quest หรือว่าใครที่ชอบทำ quest นะครับ ผมก็สามารถเข้ามาทำ quest เพื่อเก็บเวลแล้วก็เก็บตังค์ได้นะครับ ก็มีระบบ donate ให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ แนวคล้ายๆของทาโร่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ